สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้อัปเดตสวนเนาะพี่น้อง นี่สวนเฮาก็แล้วแหละ พอเราต่อน้ำแล้วพี่น้อง <coughs> แล้วก็สิอัปเดตสวนแล้วก็ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ของฝากจาก เอฟ ซี นำเนาะ แม่ เอฟ ซี จากฝั่งไทย นี่นานพักคนก็ขุดแล้วล่ะ นี่ขุด แล้วก็ข้างนี้ก็สิปลูกบักถั่ว ถั่วกับบักแตง แล้วก็บ่อนนั้นสิปลูกข้าวโพดแหน่ข้าวโพดก็สิได้น้อยพี่น้องอาจสิมาซับเบื้องนี้แหละ บักถั่วก็สิปลูกอย่างละน้อยแล้วก็ผักบุ้ง ข่า หัวไชไคร้ก็สิปลูกแถบนี้ แถบนี้สิเอาหัวไชไคร้มาปลูกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาปลูกแล้วมื้อนี้นี่แหละ ก็บ่มีคนถือกล้องให้เนาะพี่น้องน้องก็บ่อยู่ นี่ นี่ก็เป็นของฝากจากแม่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ก็มีอันนี้อันนี้บ่แม่นเนาะพี่น้องตัวนี้ก็ จาก เอฟ ซี น้องตัวนี้ข้อยสิเอามาปลูกหั้นแหละแต่ว่าน่าสิบ่ได้ปลูกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะ นี่ ก็มีหนังสือเนาะ แม่แล้วก็ นี่ก็เป็นแคลเซียม สี่หลอดแล้วก็น้ำยา แล้วก็มี พืชเนาะ นี่เม็ดผักทุกชนิดเลยพี่น้อง ที่ข้อยสิลงปลูกผักชี ผักสวนครัวนี่แหละแม่เพิ่นฝากมา น้ำยาเร่งรากแล้วก็ ยาหม่องสองขวดเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่าข้อยแกะเนาะพี่น้องแกะเมื่อคืนนี้แหละ แกะตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วล่ะ แล้วก็บอกแม่เพิ่นแหละ แล้วก็กับครีมทาผิว นี่นี่ก็หนังสือ สำหรับ การเลี้ยงเด็ก นี่ แม่เพิ่นก็เอามาให้เนาะ สุขภาพคู่มือสุขภาพประจำ บ้านสำหรับเด็ก วินิจฉัยโรคก่อนไปหาหมอ กะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณแม่ แม่จาก เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะแล้วก็ขอบคุณเอื้อยเนาะ เอื้อย เอื้อยจากน้องหั้นแหละ ช่อง บ่าวลาวอินดี้เนาะน้องชายสุกก็แหละ เพิ่นฝากเงินมาให้พันสองร้อยสองร้อยบาทพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นส่งสลิปมาทางน้องเนาะแต่ข้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นชื่อจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเอื้อยหลายๆที่มีความเมตตาขอบคุณแม่หลายๆเด้อจากแม่ฝั่งไทย เอฟ ซี นี่ก็ดีใจหลายๆเนาะได้ของได้เสื้อเสื้อก็มัก แล้วก็ ของก็มักเนาะหมักถั่วอิหยังนี่หมักถั่วก็แม่เลาก็บอกว่าเลามัก แม่เลามักเลาอยากได้เนาะถั่วถั่วขาวๆนั่นแหละพี่น้องถั่วดำ เอ้ยถั่วม่วง <laughs> นี่ก็มีในหมักหุ่ง ในหมักหุ่งที่ข้อยอยากได้เด้พี่น้อง ในหมักหุ่ง อันน่ะกินกินสุก แล้วก็ในหมักอื้อ นี่ แล้วก็มีดอันนี้นะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ข้อยว่าสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube ว่าเพิ่นเปิดจั่งใดว่าเพิ่น ปลูกจั่งใด นี่ เม็ด ต้นชวนชม ชวนชมนี่มันเป็นต้นแนวใดพี่น้อง <laughs> แล้วมันมันปลูกจั่งใดพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ นี่ ข้อยต้องเพาะในไสเดี๋ยวอาจอาจสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube เนาะพี่น้องว่าเพาะแนวใด ปลูกจั่งใด ข้อยก็เพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube พู้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็หมาก คือหมากแปบนี่ แต่บ่แม่น ต้นแข็งแรงขึ้นค้างไว้ นี่ต้นอันนี้ก็คือสิปลูกไว้แบบแถวนี้แหละ แถวต้นไม้นี่แหละพี่น้องมันสิขึ้นเครือ นะ หมักอื้อคือกันแต่ก็สิปลูกไว้แถบนี้ ให้มันขึ้นเครือแถบนี้เลย นี่ก็ผักบุ้งเนาะก็สิบ้านข้างๆขุดนานไว้แล้วแหล้วผักบุ้งนี่ขุดนานเรียบร้อย หลายหลายชนิดเนาะพี่น้องผักนี่หลาย บักพริกหยังก็มีเบิด นี่ อันนี้ของน้องชายก็มีเบิด หลาย แล้วก็สิแบ่งปลูกนำเนาะแบ่งเรือนปีใหม่นำ เพราะว่าปีใหม่ก็เฮ็ดสวนอยู่แคมเซพี่น้อง แล้วก็สิ แบ่งกันปลูกหั้นแหละมันก็หลายเติบเนาะ ปลูกแต่สวนเดียวก็คือสิบ่พอ คือสิเหลือหั้นว่าซั้นซะ เพราะว่า มันก็น้อยสวนมันก็บ่ใหญ่ปานใด อันนี้ในข้าวโพด อันนี้ในข้าวโพดแม่เลาซื้อมาเนาะแม่แม่ข้อยนี่แหละ แม่อยู่เรือนนี่ เป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานอีแม่เลาว่า ก็สิปลูก ข้าวโพดหวานน่ะ มันสิหวานเดะพี่น้อง ข้าวโพดอยู่ลาวนะ ก็บ่รู้ว่ามัน มัน มันต่างกันหรือบ่เนาะ มันสิหวานบ่วะ หวาน ไผเคยกินข้าวโพดหวานแหน่ แบบว่า มันหวานจาก จากข้าวโพดโลดหั้นนะ อยู่บ้านนี่ เพราะว่าข้าวโพดหวานนี่มันสิแพงนะพี่น้อง อยู่ลาวคือกัน แพง เพราะว่ามันปลูกยากบ่หรือว่าจั่งใดมันจั่งแพงเนาะ นี่สวนกะ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ประตูเข้า ตัวนี้เหลือพี่น้อง อาจสิขายต่อเนาะ เด้ แล้วนั้นข้อยก็เปิดน้ำไว้เนาะ เดี๋ยวข้อยสิเอาหัวสิไคร้มาปลูกก่อน หัวสิไคร้อยู่อะนะ แล้วก็สิรด ท่ออีพ่อต่อมา นี่แหละ ขุดนานก็บ่ทันแล้วปานใด เด้ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิเอาน้ำฉีดก่อนเนาะ แล้วก็ให้มันดินรวมๆหั้นนะ แล้วก็เราก็สับๆปลูก มันยังเป็นดินก้อนใหญ่อยู่ ตัวนี้ ข้างนี้สิเป็นหมากถั่วพี่น้อง นี่ ว่าสิลงมือปลูกมื้อนี้แหละพี่น้องก็คือสิค่ำสิบ่ทันเอาบ่จักท่อก็ฉีดน้ำฟังเบิ่ง บางทีก็มื้ออื่นคันสิปลูกมื้อนี้ก็ย้านพี่น้องบ่เห็นเนาะ นี่ข้างนี้ก็สิปลูกบัก อันนี้ ปลูกผักบุ้ง แต่ว่าผักบุ้งหั้นยาม ยามมันฝนตกมันก็สิได้เป็นเลยเนาะพี่น้อง มันก็บวมน้ำในแถวนี้ ก็สิเป็นเหมาะสมกับผักบุ้ง อาจสิเป็นผักบุ้งผักอย่างอื่นนำแหละเนาะ เพราะว่ามันมีหลายอยู่ หลายผัก เด้ นี่ก็เป็นข่า แถบนี้อาจข้อยอยากได้อันนั้นเนาะ กกบักนาว ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็สิเอามาปลูกแหล้วพี่น้อง ถ้าไปเซก่อนสิได้ซื้อมาปลูก ตัวนี้ก็สิเป็นหมากแตง อาจสิเป็นหมากข้าวโพดนำหั้นแหละ เนาะ แล้วก็สิเอาเฟืองมาใส่ เฟืองมาใส่ไว้ ให้มันอันนี้ กะค่ำได้พี่น้อง ทันได้เฮ็ดแลงเฮ็ดงายซ้ำ แม่ก็ไปเฝ้าครัว อยู่เรือนผู้เดียว อยากปลูกผักก็ปานนั้น สงสัยมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้อง สิหาเฮ็ดแลงเฮ็ดงายก่อนแหละ เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดแลงเฮ็ดงาย นี่ ก็มันก็บ่กว้างปานใดเด้พี่น้อง ว่าปลูกข้าวโพดก็สิได้บ่หลายบ่จัก เบื้องนั้นมันก็ห่ม มันก็บ่กว้างปานใดก็พอดีแหละ ปลูกไปทีละน้อย ก็สิเอาหัวไชไคมาปลูกก่อนเด้อพี่น้อง หัวไชไคก็ดกมาแล้วพี่น้อง มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า ปลูกหัวไชไคนะมันสิมืดแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ามัน มันเริ่มค่ำแล้ว ก็สิปลูกแต่หัวไชไคนี่แหละมื้ออื่นเช้าจั่งสิปลูกใหม่ อื่นเช้าจั่งสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาใบมันออก ก็
แม่แว่นปลูกหยัง
ปลูกหัวไชไค
ปลูกไว้ใครบ่
ปลูกหัวไชไคนี่ได้ก่อน เพราะว่ามื้ออื่นอย่างอื่นน่ะคือสิปลูกยามมื้อเช้าหั้นอื่นอื่นเช้า
โอ้ เพราะอันนี้ตัวนี้ปลูกหยังนี่ตัวนี้
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วแตง
ถั่วแตงตัวนี้เป็นพวกผักกาด แน่เนาะจะเป็นนานจริงๆเนาะแม่นบ่
ผักบุ้งแถบนั้น ผักแบบว่า อยู่กับน้ำหั้นนะ
โอ้
ในเวลายามยามฝนเราก็อันนี้เลย โอ้
ยามฝนบ่ต้องอัน
เหนียว
มันหาบ่ต้องย้ายมันบ่
อืม ยามฝนมันก็บวมน้ำอยู่หันเลยซะ เดี๋ยวเราว่ามึง
ข้อยปลูกแต่มันแก้วอย่างเดียวข้อยมื้ออื่นเด้จั่งสิปลูกอีกคือกัน
อื่นคือกันแล้วก็อื่นนะสิตอนเช้า ตอนเช้าสิรดน้ำแล้วก็ ลุกมาปลูกแต่ดึกๆอะ ลุกมาหว่าน
เลิกหลายก็นอน บ้านเนาะ
เออหว่านในมันหั่นนะ ในมันเฮาเฮาหว่านยามกลางเว็นก็ได้แล้วเนาะ
ยามใดก็ได้
อืม
รดน้ำเปียกๆก่อนจั่งว่า
อืม เดี๋ยวสิรดน้ำเอาท่อตัวนี้ได้รด แล้วก็ กระปู ย้านกูบ่มีไผทำมันเลยซ้ำ มีแต่กูผู้เดียว
ไปนึ่งข้าว
บ่กูบ่นึ่งซ้ำนะ
บ่ได้นึ่งหุงเอาบ่
จักโมงกินข้าวเย็นหั่นแหละ ขี้คร้านนึ่งเลย
กินข้าวเย็น ค่ำแล้วเนาะ
จักสิแดดนำหยัง
ปลูกผัก เฮ็ดกิน ข้อยเอื้อจ้อยเลาเฮ็ดกินข้อยไปปลูกผัก
จักเฮ็ดนี่แล้วก็ไปถ่ายคลิปเออไปตัดคลิปไปนั่นนี่เพื่อสิแล้วอีกกู เมื่อย จักเฮ็ดกินบ่จักถ่ายคลิปบ่จัก
ตัดคลิป <laughs> ข้อยตัดแล้วเด้ข้อยตัดแล้วแต่เว็ดผู้ข้อยจั่งไป
กูหั้นนัก หนักกว่าหมู่ซ้ำวะ ทางเนาะ ชีวิต บัดยามมันเคยมันก็เข้าได้คันมันเคยฮะ มันหาทางเข้าโลดได้คันมันเคย มีแต่น้ำก็แค่นี้แค่นี้มันไกลคืออยู่พุ่นก็สิปลูกไว้ได้จ้ะ
กินดิมึงกินยังอ่ะ เฮ้ย ป้าสิหมูเบิ้ง เบิ้ง
ยาวอีดีมาเอาชิ้นหมูมากินวะหะ
เรือ
ยาตีมันแหม
ป้าไปไสจังว่าให้มัน
ใบซ้ำเฮ้ย
เก็บจะไหนเก็บจะไหน
เออเอามันได้แง่งโลดนะให้มันหลาบ
คือควงแท้มึงหิวมันจะใส่ มึงไม่ต้องไปนอนอยู่นี่
เออ
หืม หืม
เออ ตีมันให้มันหลาบนะจุก
มึงมาจะใส่มึงหิวมาจะใส่ ฮะ
มันย่าหมูกินมันบ่กินมันนอนอยู่
แอมมานี่
ยินดี
แอมมานี่
หือ
หืม เอ้ยเอ้ย
ให้เอามากิน
เอ้ย
มึงนี่
ดื้อบ่ สำนึกผิดบ่ทันบ่ทันแล้ว หืม กินหมูจนเบิดเครื่องนึงจนเบิดนี่นี่นี่หมองนี้มันนี่ คือไว้
ค่ำแล้วบ่จักพี่น้อง กะสิ ปลูกเนาะปลูกแล้วแล้วกะสิ
ของอะ
นี่พี่น้องสิแนมเห็นอยู่บ่เด้เนาะ มันค่ำแล้ว ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าเนาะมื้ออื่นเช้าสิ ปลูกให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดแน่นอนเนาะเพราะว่า อันนี้ท่อก็แล้วแหละ
เรียนจักเทื่อแบบ
น้ำก็แล้วแล้วเนาะแล้วก็มีแต่
ได้ยินบ่
สิเตรียมปลูกมื้ออื่นเช้าพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายหกโมงแล้ว ทางโป่งแล้วบ๊ายบายมืด แนมบ่เห็นแน่ๆเด้อ